สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของท่อไอเสียแต่ว่าจะเอาแบบทฤษฎีให้ให้ดูดูกันแล้วครับ ท่อไอเสียก็ แต่ว่าก่อนจะไปท่อไอเสียเราจะมาดู การทำงานทำงานของท่อท่อกันนะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่มันแตกต่างกันยังไง เอาแบบรวมๆเอาเร็วๆเลยนะครับก็คือท่อเล็กเนี่ย ผมเอาเอาเอาที่เท่าผมมีนะคือสามส่วนสี่นิ้วกับหนึ่งนิ้วนะครับนี่คือสามส่วนสี่นิ้วกับหนึ่งนิ้วนะครับ สามส่วนสี่นิ้วเนี่ยก็จะได้พื้นที่เท่ากับเลยนะครับนะฮะยี่สิบแปดจุดสาม ตารางมิลลิเมตรนะครับ ส่วนท่อหนึ่งนิ้วเนี่ย จะมีพื้นที่นะครับเท่ากับ ห้าสิบจุดหก มิลลิเมตร ตารางมิลลิเมตรตารางมิลลิเมตรนะครับหน่วยอันนี้เลขสองนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเรามองดูเนี่ย มันก็ต่างกันแล้วแต่ว่าปริมาณ พื้นที่นะครับพื้นที่หน้าตัดนะครับพื้นที่หน้าตัดนะครับก็จะแตกต่างกันเกือบครึ่งนะครับเนี่ย เราเห็นแค่นี้แต่ว่าดูที่ตัวเลขนะครับ ทีนี้ เราก็ใช้สูตรนี้เนาะพายดีกำลังสองส่วนสี่ทีนี้พอเรามาดูอัตราการไหล การไหลบ้างอย่างที่เราสงสัยกันก็คือ เอ๊ะท่อท่อใหญ่มันน่าจะไหลดีนะท่อใหญ่มันน่าจะไหลดี ทีนี้เราพอเราแทนสมการลงไปนะครับผมสมมุติให้ ท่อเนี่ย ท่อเล็กเนี่ยมีขนาดการไหล ท่อเล็กเนี่ยท่อหนึ่งนิ้วเอ้ยท่อ สามส่วนสี่นิ้วเนี่ย มีการไหลเท่ากับหนึ่งเมตร ต่อวินาทีวินาทีหนึ่งก็ไอเสียแก๊สไอเสีย <coughs> ไหลผ่านได้หนึ่งเมตร ทีนี้ถ้าท่อหนึ่ง นิ้วน่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ จากสูตรนะครับ กินเท่าไหร่ขี้ออกคนนั้น นี่ก็สูตรนะครับก็คือ area A นี่คือ area V คือ volume นะครับ เอาอ่า ปริมเอาอ่ะ พื้นที่การไหลนะครับกับ อัตราการไหลนะครับมารวมกันนะครับก่อนเข้าแล้วก็หลัง หลังจากท่อเสียออกไปนะครับอันนี้ครับถ้าเข้าไปเท่าไหร่นะออกมามันก็ต้องเท่านั้นแต่ทีนี้ถ้าเราเอาท่อเนี่ยมาต่อกัน ถ้ามันเข้านี้แล้วออกไปมันจะเท่าไหร่ ก็แทนสมการลงไปเอาง่ายๆสรุปก็คือ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาทีอันนี้ก็ลองไปแทนสมการดูนะครับกดเครื่องคิดเลขกันดูแต่ผมจะไม่พูดเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็ ท่อใหญ่ ใหญ่เนี่ยมันจะไหลใหญ่เหมือนมันจะไหลได้เร็วแต่จริงๆแล้วนะ มันต้องขึ้นอยู่กับอัตราการไหลด้วยไม่ใช่แค่ขนาดท่ออย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นทฤษฎีเริ่มต้นนะครับ พอทีนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ มันเกี่ยวอะไรกันกับ ท่อไอเสียเรา ก็ท่อไอเสียเราก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่จังหวะนะครับ ก็คือดูด อัดระเบิด คายไอเสียเอาผมทำอย่างนี้ให้ดูแล้วกันนะครับดูดอัดระเบิดคายไอเสีย แล้วก็ดูดอัดแล้วก็วนอย่างนี้ครับเป็นวัฏจักรวนไปรอบๆทีนี้เรามาพูดเรามาดู ภายในท่อไอเสียขนาดเล็กนะครับ กับปั้ง คายเสียออกมาปั๊บแล้วก็ดูดอัดระเบิดคาย ลูกที่สองปั้ง ดูดอัดระเบิดคายลูกที่สามปั้ง ไอเสียก็จะไหลนะครับระหว่างช่องว่างเนี่ยจะเกิดเป็นสูญญากาศ ช่วยในการดึงพากันออกไป ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นท่อใหญ่ดูบ้างอะ ท่อใหญ่ดูบ้าง กระดูดอัดระเบิดคายก็ปั้งเหมือนกันอันนี้ท่อใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าปริมาตรเนี่ยที่ว่าพื้นที่มันมันกว้างขึ้นอ่ะเราดูจากตัวเลขนะ มันกว้างขึ้นอ่ะทำให้มันแคบลงอ่ะเพราะว่ามันต้องกระจายไปบริเวณผิวผิวของ อ่าที่เป็นช่องว่างอยู่นะครับ ลูกต่อมาก็ปั้ง แต่ว่ามันจะไม่ได้ห่างกันอย่างนี้นะครับแต่ละปั้งเนี่ยเพราะว่า เรา ทำให้ดูแล้วอัตราการไหลมันอ่ะมันไหลได้ช้าไงมันไหลได้แค่ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะถี่กันแค่นี้ ลูกที่สามก็ปั้ง ลูกที่สี่ก็ปั้งลูกที่ห้าก็ปั้ง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเพราะฉะนั้นความยาวของท่อมีส่วนสำคัญมากนะครับความยาวของท่อนอกจากขนาดแล้วขนาดที่ว่าโตขนาดเล็กแล้วยังเหลือความยาวด้วยนะครับความยาวของท่อด้วยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในการไปทำในการทำสูตรของท่อไอเสีย ก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือเราว่ากันด้วยของวิทยาศาสตร์เรื่องของตัวเลขแต่ทีนี้นะถ้าเอาเจาะลึกจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของอุณหพลศาสตร์ในการไหลของ แก๊สไอเสียด้วยซึ่งผมจะไม่ขอพูดตรงนั้นเดี๋ยวมันจะเยอะลึกซึ้งเกินไปเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของ วิศวะวิศวกรรม พวกนั้นไปแล้ว อันนี้ก็คือทำให้ดูคร่าวๆนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น ท่อใหญ่ ที่เขาว่าโล่งเกินไปมันไม่เชิงว่าโล่งนะครับมันไม่ใช่ว่าโล่งคือมันมีปริมาณไอเสียมันอยู่ในท่อเนี่ยมันเยอะเกินไปทำให้ไม่เกิดแรงดึงแรง ฉุดรั้งนะ แต่ทีนี้ สูตรโดยรวมเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้นะผมเอาวิทฤษฎีมาให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามี เอาวิดีโอต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของปลายปลายที่มีผนังกั้นสะท้อนเสียงกับปลายที่ มีวัสดุซับเสียงที่อยู่ด้านข้างนะครับมันช่วยชะลอการไหลของไอเสียเรื่องของอะไรเดี๋ยว ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับวิดีโอนี้ก็ก็มีแค่นี้ซะก่อนเอาเอามาพูดให้ฟังซะก่อนว่าท่อเล็ก ใส่ท่อใหญ่นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไหลไหลดีเสมอไป เราต้องดูที่ปริมาตรการไหลของไอเสียของเรานอกจากเล็กจากใหญ่แล้วก็ต้องมีสั้นกับยาวเล็กใหญ่สั้นยาวทุกอย่างมีผลต่อการไหลของไอเสียหมดเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ